สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับตรวจสอบสภาพอากาศนะครับเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับผมนายพิระเดชซุยกระเดืองนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้สภาพอากาศสิเป็นยังไงเฮามาติดตามกันนะครับเฮามาเบิ่งแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัว บริเวณความกดอากาศสูงนะครับที่แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับแต่ก็ยังคงเหตุให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับมีลมตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมอยู่นะครับซึ่งก็สิเฮ็ดให้ในตอนเช้าๆนะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นได้นะครับแล้วก็ ทาง จังหวัดเลยทางภูก็ยังคงมีอากาศ เย็นถึงหนาวได้นะครับสำหรับยอดภูนะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าในตอนเช้านี้นะครับเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับค่อนข้างจะมีหน่อยนะครับท้องฟ้าก็โปร่งนะครับแสงแดดก็ส่องลงมา ได้หลายนะครับก็จะเฮ็ดให้ช่วงในบ่ายตอนช่วงบ่ายนี่นะครับอุณหภูมิก็ขยับขึ้นมา สูงนะครับแต่ก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับมื้อนี้ครับ ถ้ามาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ยังคงบ่ทันได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับเช่นเดียวกันกับเรดาร์ของสกลนครนะครับก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝน ในพื้นที่นะครับ คาดหมายมื้อนี้นะครับคาดว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็ อาจจะมีฝนได้นะครับร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเองนะครับโดยส่วนมากก็อยู่ทางตอนล่างๆของภาคนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็จะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิมื้อนี้ก็ บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับแต่ในช่วงบ่ายมื้อนี้ส่วนตอนเช้านะครับอุณหภูมิก็ยังคงทรงๆนะครับถึงแม้ว่าความกดอากาศสูงจะอ่อนกำลังลงไปนะครับแต่ก็ยังคงเฮ็ดให้มีอากาศเย็นได้ในตอนเช้านะครับ ส่วนฝนนะครับคาดว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะครับคาดว่าฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราจะมีเข้ามาหลายขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับ สภาพอากาศค่อนข้างจะ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้หลายนะครับ ตอนเช้าอากาศอาจจะเย็นนะครับ ส่วนตอนบ่ายนะครับอากาศอาจจะบางพื้นที่อาจจะมีอากาศ ร้อนขึ้นมาแน่นะครับ แล้วบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่ฝนกสิมาอีกนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ไว้นำนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน